สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรีวิวจาก PDAMobiz ดอท คอม วันนี้มาแนะนำสมาร์ทโฟนสัญชาติจีนนะครับ ที่มีชื่อแบรนด์ว่า Vernee หลายคนนะครับอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นชื่อแบรนด์ Vernee สักเท่าไหร่ แต่ต้องบอกเลยว่าแบรนด์นี้นะครับในตลาดต่างประเทศเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรเลยนะครับ โดยเฉพาะรุ่น Mars Pro ที่ได้มารีวิวในวันนี้นั่นเองนะฮะ ตัวนี้นะครับมีจุดเด่นก็คือให้แรมมาถึง หกกิกะไบต์นะครับในราคาไม่ถึง เจ็ดพัน บาทนะฮะแล้วก็สเปคในภาพรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่าใช้ได้เลยนะฮะแต่จะมีอะไรบ้างเนี่ยวันนี้เรามาทำการ unboxing แล้วก็บอกเล่านะครับไปพร้อมๆกันนะฮะ ตัว packaging ที่เห็นก็ตามนี้นะครับมาในทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ด้านหลังก็จะมีสเปคพิมพ์บอกมาให้เบื้องต้นนะฮะอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้ส่งมาจากทาง GearBest เหมือนเช่นเคยนะฮะ กำลังทำราคาโปรโมชั่น flash sale อยู่ด้วยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับ คิดเป็นเงินไทยก็ตกประมาณ หกพัน เอ่อ หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองนะฮะ ตัวสเปคเบื้องต้นนะครับ ชิปเซ็ตก็จะเป็น MediaTek นะครับ Helio พี ยี่สิบห้า นะครับ เป็น ซี พี ยู Octa Core นะฮะ จุดขายอ่าหลักของรุ่นนี้ก็คือให้แรมมาถึง หกกิกนะครับ ส่วนพื้นที่หน่วยความจำภายในตัวเครื่องนะครับ ให้มาที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์นะฮะ รองรับหน่วยความจำภายนอก Micro เอส ดี card ด้วยนะครับ จอแสดงผลนะฮะ ขนาด ห้าจุดห้า นิ้วความละเอียด Full HD นะครับ ตัวนี้เป็นจอแบบ In-Cell ด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นจอกระจกโค้ง สองจุด ห้า ดี Corning Gorilla Glass นะครับ เวอร์ชันสาม รองรับ สี่ จี แอล ที อี นะครับ แคท หก นะฮะ แล้วก็ Android เวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์ มีแบตเตอรี่ความจุ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เป็นแบบชนิดลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ รองรับ Quick Charge ด้วยนะฮะ ตัวนี้รองรับ เก้า โวลต์ สอง แอมป์นะครับ ตัวพอร์ตก็จะเป็น Type C ตามสมัยนิยมนะฮะ กล้องหลังนะครับ ให้ความละเอียดมาที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ เซนเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สองห้าแปด นะฮะ ตัวบอดี้ก็จะเป็นโลหะนะครับ มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือมาให้ด้วยนะฮะ เป็น Dual SIM นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดู อุปกรณ์ภายในคืออ่าภายในตัวกล่องนะครับ ว่ามีอะไรให้มาบ้าง แน่นอนครับ เปิดกล่องมาก็จะเจอกับ ตัวเครื่องนะครับ Vernee Mars Pro เดี๋ยวดูอุปกรณ์ภายในกันก่อน แต่ว่าวันนี้ผมคงไม่ลงในส่วนของตัวซอฟต์แวร์นะครับ เดี๋ยว unbox ให้ดูนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาใช้งานจริงนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไป นะฮะ ก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ ฉบับย่อ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ดีหน่อย มีเข็ม จิ้มเปิดถาดซิมมาให้ สาย ยู เอส บี Type C นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นซอฟต์แวร์นะฮะ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อใช้งานซอฟต์แวร์ของทางค่าย Vernee เขา อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวครับ ตัวนี้ก็เป็นเป็นอะแดปเตอร์ที่รองรับ Quick Charge ด้วยนะครับ ให้ output มาที่สอง สองระดับนะฮะ ก็คือ ห้า โวลต์นะครับ อ่า เก้า โวลต์ สอง แอมป์นะครับ แล้วก็ สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะฮะ อ่า ต้องใช้ตัวนี้นะครับ เพื่อที่สามารถ ใช้งาน Quick Charge ได้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเก็บก่อน จะได้ไม่รก คราวนี้มาดูที่ตัวเครื่องนะครับ Vernee Mars Pro นะฮะ เขาจะมีฟิล์มติดมาให้นะครับ ติดมาจากโรงงานเลย พอลอกมาปุ๊บเนี่ย ก็คือใช้ได้เลย เดี๋ยวผมขอลอกเลยนะครับ อ๋อ นี่น่าจะเป็นฟิล์ม ฟิล์มชั่วคราวนะฮะ อ๋อ เป็นฟิล์มที่ติดมาให้เลยจากโรงงานนะครับ ดึงข้างบนออกนะฮะ โอเคครับ ไม่ใช่ฟิล์มชั่วคราว ก็เป็นฟิล์มจริงเนี่ยแหละฮะ แล้วก็มาไล่อันนั้นเอง ฟองอากาศเอาเองนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาทำทีหลังแล้วกันนะ โอเค แกะให้ดูก่อน ก็เหมือนฟิล์มทั่วๆไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะมีบอกอยู่นะฮะ อ่า นี่เป็น เป็นแผ่นที่สองที่ต้องดึงออกนะฮะ อันนี้เราก็มาไล่ฟองอากาศเราเองนะครับ โอเค คร่าวๆแล้วกันเนาะ เรามาดูสำรวจ ทางด้านฮาร์ดแวร์ภายนอกกันก่อนนะครับ ตัวเครื่องนะฮะ เป็นโลหะนะครับ วัสดุหลักก็จะเป็นโลหะ เป็น full metal นะครับ unibody ด้านหน้านะครับ กล้องหน้าความละเอียด ห้าล้านพิกเซลนะครับ ก็จะมีลำโพงนะฮะ สนทนา ลำโพงสนทนานะครับ อยู่ด้านบน สำหรับด้านล่างนะครับ ก็จะมี ไมค์สนทนา พอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ ซิงค์แล้วก็ชาร์จไฟ ตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงหลักของตัวเครื่องนะฮะ ด้านข้าง ด้านขวามือของตัวเครื่องจะมีปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม power นะครับ สำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือจะอยู่ตรงนี้นะฮะ จะไม่รวมกับปุ่ม power เหมือนอของทางค่าย Sony เขานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ แต่ว่าอยู่ด้านข้างเหมือนกันนะฮะ ดูกันต่อที่ด้านบน ด้านบนของตัวเครื่องก็จะมีเพียงช่องเสียบหูฟังนะครับ สามจุดห้า มิลลิเมตรนะฮะ สำหรับฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งซ้ายมือของตัวเครื่องก็จะมีช่องใส่ซิมการ์ดและหน่วยความจำภายนอกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแกะออกมาให้ดู ตัวนี้ก็เป็น น่าจะเป็น Hybrid SIM Hybrid Slot นะครับ ไม่ใช่ Hybrid SIM โอเค โอเคครับ ก็ใช้งานนะร่วมกันนะครับ ถ้าใช้สองซิมนะฮะก็จะใช้หน่วยความจำภายนอกไม่ได้นะฮะ เป็นแบบ Hybrid Slot นั่นเองนะครับ ก็ใช้ได้หนึ่งซิมบวกกับ Micro เอส ดี card ถ้าจะใช้สองซิมก็ใส่ Micro เอส ดี card ไม่ได้นะฮะ ตามสไตล์ของพวก Hybrid Slot นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมลองเปิด จอให้ดู ตัวนี้จอเขาค่อนข้างดีเลยนะฮะ เป็นจอ AMOLED นะครับ แล้วก็มีความสว่างถึง ห้าร้อย นิตส์นะฮะ โอเค มาดูกันที่ด้านหลังกันก่อนนะครับ มาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ของทางค่าย Sony นะครับ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สองห้าแปด นะฮะ แล้วก็มี แฟลชนะครับ แบบ Dual Tone ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแกะออกมาจะได้เห็นชัดๆนะก็จะออกแนวแบบ slope slope หน่อยหนึ่งนะครับ ตรงเส้นรับสัญญาณเสาอากาศเนี่ย ก็จะทำเหมือน iPhone หก เอส นะฮะ จะอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ ด้านล่างด้วย ดีไซน์ก็ประมาณนี้นะฮะ ตรงขอบเนี่ยก็จะเน้นเหลี่ยมสันนิดนึงนะฮะ แต่ก็จะมี curve นะครับ ช่วยให้ดูมันดู slope ลงมา ตัวเครื่องไม่หนานะ บาง เจ็ดจุดหก มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะฮะดูแลแข็งแรงนะครับ การงานประกอบนี่ค่อนข้างแน่นหนาเรียบร้อยแข็งแรงดีนะฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ลองเปิดความสว่างสูงสุดนะครับ ตัวนี้ก็มี Google Service อะไรมาให้ใช้งานพร้อมเลยนะฮะ นะครับถึงว่าจะเป็นแบรนด์จีนก็ก็ตามนะครับ แต่ว่าเพราะว่ามันขายแบบ global นั่นเองนะฮะ สำหรับ การใช้งานนะครับ network นะฮะหลายคนอาจจะมีข้อสงสัยว่าใช้งานในบ้านเราได้หรือเปล่านะครับ ตัว สามจี นะฮะรองรับคลื่น เก้าร้อย สองพันหนึ่ง นะครับ แล้วก็ส่วน สี่จี แอล ที อี เนี่ยก็จะรองรับคลื่น แปดร้อย นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย สองพันหนึ่ง แล้วก็ สองพันหกร้อย นะครับ ก็ใช้ได้นะฮะในบ้านเราก็ใช้ได้อยู่นะครับ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะฮะ ก็บอกตรงก็คือถ้าใช้ค่าย True เนี่ยไม่มีปัญหาเลยก็รองรับทุกคลื่นนะครับ ตามที่บอกไปจุดเด่นนะครับของรุ่นนี้นะฮะให้แรมมาหกกิกนะครับก็ ถ้าสายเล่นเกมเนี่ยผมว่าตัวนี้น่าจะ ตอบโจทย์นะฮะแต่ว่าวันนี้คงไม่ทันนะครับเพราะว่าเป็นการ unbox นะครับ ให้ได้รับชมนะฮะไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาทดสอบใช้งานจริงนะอย่างเช่นการเล่นเกมนะครับพวกกล้องพวกอะไรนะฮะวันนี้ก็ให้ดูฮาร์ดแวร์ภายนอกนะครับแล้วก็อุปกรณ์ภายในกล่องว่ามีอะไรให้มาบ้างสำหรับเจ้า Vernee นะครับในรุ่น Mars Pro นะฮะ ตามที่บอกไปนะครับตอนนี้จัดโปรโมชั่น Flash Sale อยู่นะครับที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะฮะหรือว่าคิดเป็นเงินไทยก็ตกประมาณ หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองต้องบอกว่าไม่แพงนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่น่าสนใจนะครับ งานประกอบก็ดีนะฮะวัสดุดีนะฮะสเปคถือว่าใช้ได้เลยนะครับ มีแรมให้ใช้ถึงหกกิกะไบต์นะฮะรอมก็หกสิบสี่นะครับสเปคนี้ถือว่าใช้ได้นะฮะแต่ว่าการใช้งานในภาพรวมเนี่ยมันจะมีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเป็นคลิปหน้านะครับมาพบกันต่อภาคทดสอบใช้งานด้านซอฟต์แวร์นะครับ อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ